สวัสดีค่ะทุกคน Fernaeng นะคะ ก็วันนี้นะคะ เป็นคลิปที่เฟิร์นรอคอยมากๆนะ เพราะวันนี้เฟิร์นจะไปทำผมนะคะทำสีผมแบบสว่างเลยนะ ก็คือจากที่หลายๆคนได้เห็นนะคะ ว่าเฟิร์นให้โหวตนะคะ ระหว่างสีม่วงกับสีชมพูไปนะ แล้วผลนะมันออกมาเป็นสีม่วงนะคะ ก็คือตอนนี้เฟิร์นรู้สึกว่าสีผมสว่างเนี่ยมันกำลังฮิตมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีโรเซ่สีชมพูนะคะ สีม่วงนะคะ สีแบบบอลๆอะไรเงี้ยมันกำลังฮิตแล้วเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำแต่ว่าจริงๆแล้วอะเฟิร์นอะจะต้องทำตั้งแต่แบบเดือนที่แล้วแล้วแต่ทีเนี้ยมันติดโควิดแล้วก็ล็อกดาวน์นะคะ ก็เลยทำให้ต้องเลื่อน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 มาสองรอบ แล้ววันนี้เฟิร์นก็จะได้ทำแล้วนั่นแหละก็ตามที่เฟิร์นให้โหวตไปว่าระหว่างสีชมพูกับสีม่วงจะทำสีไหนดีนะคะโหวตสองรอบก็คือได้ม่วงสองรอบเลย แต่ทีเนี้ยเฟิร์นก็คือกะจะทำสองสีเลยนั่นแหละแต่ว่าให้ทุกคนโหวตว่าจะทำสีไหนก่อนนะคะ แต่ทีเนี้ยจะต้องไปคุยกับทางร้านว่าแบบว่าเฟิร์นจะต้องกัดสีอะไรก่อนมันจะแบบถึงดีที่สุดรอบหลังจะได้ไม่ต้องกัดจะได้ทำเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปคุยกับทางร้านก่อน ตอนนี้สีผมเฟิร์นก็จะเป็นแบบเนี้ยมัน fade หมดแล้วทุกคนมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาล ซึ่งเฟิร์นไม่ชอบมากๆเลยนะคะเฟิร์นอะเคยกัดผมมาแล้วเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้กัดนานแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมทุกคนก็หวังว่ามันจะรอดนะคะ คลิปนี้ไม่มีสปอนนะคะ เฟิร์นจ่ายเองทำเองหมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็แบบหาข้อมูลแล้วก็ร้านนี้ค่อนข้างที่จะถูกมากก็เลยเดี๋ยวจะไปทำกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย ตอนนี้เฟิร์นก็อยู่ในร้านแล้วนะคะกำลังเลือกสีอยู่ดูสีเพิ่มเติม สีที่เฟิร์นมองน่าจะเป็นสีนี้มั้งคะแบบ ม่วงๆเทาๆหน่อยแต่ว่าสีในร้านมันจะแบบ มองไม่ค่อยเห็นแต่แตกต่างจากแบบใช้ตาจริงมอง อันนี้คือสีที่เฟิร์นให้โหวตนะคะ ก็คือเฟิร์นให้โหวตสีนี้แล้วก็สีนี้เดี๋ยวลองถามคุยกับพี่เขาก่อน คิดว่าจะย้อมสองสีอะค่ะ
ค่ะ
ประมาณสีนี้กับสีนี้ ถ้าสมมติว่า จะย้อมทั้งสองสีแบบควรเอาสีไหนก่อนหรือว่าจริงๆสีไหนก็ได้คะ
ควรเอาสีไหนก่อนใช่ไหมสี
มันจะได้แบบว่ากัดแค่ครั้งเดียวอะค่ะ อืมอีกครั้งหนึ่งจะได้ไม่ต้องมากัดแบบแค่เดิมๆอย่างนี้
อ๋อ ถ้าถ้าเกิดจะทำสองต่อไปจะทำสีไหนก่อน
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นชมพูก่อนถ้าอันเนี้ย ก่อนอ่ะมันจะติดติดเข้มอ่ะแล้วมันจะมาชมพูยากคือต้องกัดผมให้สว่างแล้วก็ไปชมพูไปชมพูแล้วก็มาสีนี้
อ๋อ อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อมสีนี้ถ้าจะมาทำชมพูตอนหลังมันก็คือจะอาจจะต้องกัดเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ต้องฟอกใหม่
แล้วผมอย่างเฟิร์นก็คือฟอกสองรอบเคยเคยฟอกมาแล้วอะค่ะคือถ้าเกิดเราพอเสร็จมาทำนี่อีกก็คือแค่เติมโคนถูกไหมคะ
เติมโคนค่ะแล้ว
อ๋องั้นก็ต้องทำชมพูแล้ว
ค่ะ ก็เวลาทำชมพูไปแล้วอ่ะเวลาสระไปเรื่อยๆชมพูก็จะ fade ออกไป fade ออกไปเรื่อยๆพอมัน fade แล้วโคนยาวก็มาทำสีนี้ได้แค่เติมโคน
อ๋อ ทุกคนคะปรากฏว่าเฟิร์นคุยกับพี่ช่างแล้วเฟิร์นต้องทำสีชมพูก่อนคือมันเป็นสีที่เฟิร์นอ่ะจะตั้งใจจะทำตั้งแต่แบบตอนแรกๆแต่ว่าให้ทุกคนมาโหวตระหว่างสีม่วงกับสีชมพูก่อนแล้วทีนี้มามาคุยถ้าเกิดว่าเฟิร์นทำสองรอบแบบเฟิร์นจะต้องลงสีชมพูก่อนให้มันเป็นแบบว่าสีสว่างเลยแล้วค่อยมาลงม่วงทีหลัง ก็เลยได้ทำชมพูนะคะก็ทุกคนที่โหวตม่วงก็นั่นแหละขอโทษด้วยนะก็คือ ต้องลงชมพูก่อนจริงๆแต่ถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะเพราะว่าตั้งใจจะมาทำชมพูอยู่แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องทำสีม่วงอยู่ดีก็นั่นแหละเดี๋ยวรอไป ลงสีผมนะคะก็เดี๋ยวรออีกสักประมาณแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ต้องแสบหนังหัวแน่ๆเลย ก็ลองสองก่อนแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้แล้วคุยกับลูกค้าดูว่า
อืม
แล้วถ้าเป็นผมสีม่วงที่หนูให้ดูตอนแรกอันนั้นอันนั้นก็สองสามเหมือนกันไหมคะ
ใช่ ถ้าเป็นพวกพาสเทลขึ้นสองสาม
เพราะว่าหนูเคยไลน์มาถามแล้วเขาก็บอกว่าประมาณสองเนี่ยแหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่าสีสีชมพูสามแล้วถ้าเป็นสีม่วงก็ก็ก็สามเหมือนกันใช่ไหมคะได้ค่ะ
สองรอบดูก่อน
ได้ค่ะ
อืมว่ามันจะออกได้ประมาณไหน
ได้ค่ะ
โอเค อยู่ที่รอบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ
ได้ค่ะ อันนี้ลดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมใช่ไหมคะลดลดถึงไหนคะเผื่อมีคนถาม
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำสีสามพัน
อืม
ฟอกสามพันทำสีสามพัน
อืม
หกพัน
อืม
แล้วสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะถึงสิ้นเดือนเลย
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวกัดประมาณสองถึงสามรอบนะคะแต่ใจจริงเฟิร์นอยากแค่สองรอบพอเพราะว่ากลัวแสบหนังหัวนั่นแหละหนูจะมาย้อมม่วงต่อคือต้องเว้นไว้สักประมาณกี่เดือน
อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยถ้าแบบอยากเปลี่ยนสีใหม่แล้วแบบดูสภาพผมแล้วแบบเออมันยังไปได้ก็ มาเปลี่ยนได้
เขามีลูกอมให้ด้วยนะคะ เอ้ยเอาเอาอีกดิ เพราะว่าเฟิร์นน่าจะทำประมาณหกชั่วโมง อย่างต่ำแบบหนทางอีกยาวไกลมาก ทุกคนตอนนี้คือแสบหัวมากแบบไม่ไหวแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นสีชมพูรอล้างแสบหัวอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าล้างแล้วจะเป็นยังไง หัวก็ตั้งง่าย คนเสร็จแล้วนะจะบอกว่าชอบมากสีแบบตรงที่เฟิร์นอยากได้มากๆนะคะทำเสร็จแล้วหน้าดูขาวดูสว่างขึ้นเลยแต่ว่าแสงจากร้านอาจจะแบบว่าสว่างไปนิดนึงเดี๋ยวถ่ายแสงธรรมชาติให้ดูนะคะแต่ว่าชอบมาก ทุกคนวันนี้ก็เป็นเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ ที่เฟิร์นได้ไปย้อมผมมานะจะให้ดู อันนี้คือเพิ่งสระครั้งที่สองนะคะ ตั้งแต่ไปย้อมมาสีก็สวยมากนะคะ อันนี้ก็คือสีที่ fade ลงมาแล้วนะ ก็จะเป็นแบบชมพูอ่อนๆนิดนึง แล้วมันก็จะ fade มากกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นชมพูแบบว่านมๆนะ แต่ว่าตอนนี้คือชอบมากนะคะ แล้วก็ผมก็คือไม่เสียเลย แบบดีมากนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะมาบอกนะคะ ว่าทำที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ เฟิร์นทำนะคะที่ร้าน Tea Time Studio นะคะทำไปทั้งหมด ห้าพัน ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสองร้อย นะคะ แล้วก็ฟอกไปทั้งหมด สอง รอบนะคะ ก็สามารถไปสอบถามกันได้นะ ก็ทำมานะคะ ผมไม่เสียเลยคือชอบมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำอีกสีหนึ่งนะคะ ที่ให้ทุกคนโหวตกันไว้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือชอบมากนะ ก็เฟิร์นเปลี่ยนลุคนะคะ เป็นยังไงก็สามารถเม้นบอกกันได้นะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบผมสีนี้อย่าลืมบอกกันนะ บ๊ายบาย